สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าคืนความสุขให้กับวิถีชีวิตเกษตรกรชาวนาไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราทราบกันดีครับว่าประเทศไทยเคยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกมาสามสิบกว่าปีเราเสียแชมป์ไปประมาณปีสองปีที่ผ่านมา ปีนี้ประมาณห้าเดือนแรกเรากลับมาส่งออกได้แล้วเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปครับ นั่นคือความภาคภูมิใจในแง่ขายข้าวเก่ง แต่ว่าช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาท่ามกลางเราขายข้าวเก่ง เราไม่เคยทำให้กำไรที่ได้ให้กับชาวนานั้นเก่งเป็นเงาตามตัวพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือขายยังไง ก็ได้ราคาข้าวมาใช้ต้นทุนใช้หนี้ที่กู้ยืมกันมา เพราะฉะนั้นหลายสิบปีที่ผ่านมาจึงมีวิธีคิดจากนักวิชาการจากผู้ที่รอบรู้จากเกษตรกรชาวนาที่มีวิถีชีวิตเป็นชาวนามากว่าหลายทศวรรษว่าต่อไปนี้ ทำยังไงจากต้นทุนที่เคยสูงลดลงมา ลดลงมาแล้วตัวเองมีความสุขครอบครัวอยู่ได้ที่สำคัญลดลงมาแล้วต่อไปนี้ข้าวไปขายในตลาดโลกให้เป็นกลไกตลาดโลก เพราะฉะนั้นจากที่เราทราบกันดีนะครับว่านโยบายทางการขณะนี้ก็คือทำยังไงที่จะช่วยลดต้นทุนชาวนา ตรงนั้นพอไหม หรือว่ายังมีวิธีคิดอย่างอื่นที่ช่วยในการดูแลต้นทุนของเกษตรกรชาวนาขณะเดียวกันคืนความสุขให้เขาอยู่อย่างยั่งยืน กลับไปใช้ในสิ่งที่เป็นความจริงในการขับเคลื่อนเกษตรกรชาวนาไทยในเวทีอนาคตท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมนั่งอยู่ตรงบริเวณกระต๊อบ ไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่แล้วฮะแต่ว่าเสียงนกนะฮะเสียงกาจิ้งหรีดเรไรอะไรต่างๆกับบรรยากาศในขณะนี้กำลังบอกว่าเรากลับเข้ามาสู่วิธีคิดของทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งวันนี้ถูกถอดมาเป็นโครงการที่มีชื่อว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสน หนึ่งไร่หนึ่งแสนหมายความว่ายังไง ที่หนึ่งไร่แบ่งออกเป็นสี่ส่วน สี่ส่วนก็จะมีสามส่วนแรกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ทั้งสี่ส่วนนี้สามารถปลูกข้าวออกมาได้ลดต้นทุนและผลตอบแทนกลับมาประมาณ หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นจากวิธีคิดทั้งหมดวันนี้ผมนั่งอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้ว่าจะสามารถเดินหน้าตอบโจทย์กับทางการได้อย่างไรและทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นคืนความสุขเขาในอนาคตได้มากไหม ที่นั่งอยู่กับผมในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอาจารย์สวนีไทยรุ่งโรจน์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านต่อมานะครับคือคุณอดิศรพวงชมพูท่านเป็นประธานโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวนาในอนาคตนะฮะเพราะก่อนหน้านี้สิบสองปีเป็นพนักงานอยู่ในโรงงานประกอบรถยนต์แห่งหนึ่งแต่ตัดสินใจมาเข้าโครงการนี้เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมา นั่นก็คือคุณอุทิศแพงด้วงจากจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับ และท่านผู้ชมครับที่แห่งนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะฮะอยู่ปากเกร็ดนี่เอง ผมสนใจกับคำถามแรกแน่นอนว่าคุณอุทิศในฐานะที่ไปทำงานอยู่ในโรงงานขนาดใหญ่วันนี้ตัดสินใจมาเรียนรู้โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนเพราะอะไร
ผมต้องการหาทางออกให้ตัวเองครับ
อืม
ผมเกิดคำถามขึ้นมากับตัวเองว่า ผมจะเป็นลูกจ้างไปตรงถึงเมื่อไหร่ แล้วผมจะถ้าไม่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ย เราจะไปทำอะไรในอนาคตก็ปรึกษากับทางครอบครัวดูก็ เออ ก็ได้ข้อสรุปก็ เราไปทำเกษตรดีไหมเพราะเรามีความคุ้นเคยอยู่ตั้งแต่เด็กๆครับ
ครับ
ก็แล้วเราจะ ตอนเนี้ยถ้าเราจะไปทำเกษตรแล้วเราจะไปเอาความรู้จากที่ไหนล่ะที่เราไปทำครับพอทำตามฉบับเดิมๆก็ขาดทุนก็อย่างที่ที่รู้ๆกันมาครับ
อืม
ก็ทำให้ชาวนายากจนจนถึงวันนี้
อ่าฮะ
เราก็จึงเสาะแสวงหาความรู้ ทั้ง โลกโซเชียลต่างๆแล้ว
อืม
เราจึงตัดสินใจมาที่นี่เพราะที่นี่เป็น
อ่า
เป็นสถานที่เดียวที่ สอนการทำนาโดยตรงครับผมแล้วก็เกี่ยวกับนาอินทรีย์ครับ
ส่วนตัวไม่เคยทำนามาก่อน
ส่วนตัวนี้ไม่เคยครับ
อ่าแต่บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดมีที่นา
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยต้องมาเรียนรู้ที่นี่ก่อนแล้วถึงจะทำเป็น
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเราจากนี้เลยใช่ไหมครับ
คิดว่าตอนนี้น่าจะใช่ครับเหมือนเห็น เป็นอีกโลกหนึ่งขึ้นมามุมมองของเราก็จะกว้างขึ้นเราไม่ใช่ว่าชาวนาทำไมถึงยากจนเรารู้แล้วณตอนนี้
แสดงว่าจะแก้ความยากจนได้
ได้ครับ
เรื่องเมื่อรู้วิธีคิด
ครับผม
และวิธีทำจากที่นี่
ครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะพอเข้ามาถึงแล้วความรู้สึก อย่าลืมว่าความคาดหวังกับสิ่งที่ได้บางทีมันอาจจะแตกต่างกันแต่ผมคิดว่าถ้าอย่างน้อยมีวิธีคิดที่เข้าใจอย่างนี้เรามาดูครับว่าในฐานะที่เป็นประธานโครงการคุณอดิศรพวงชมพู
ครับ
อย่างคุณคุณอุทิศเนี่ยเข้ามาเพราะความหวังว่าเขาอยากจะแก้ความยากจนในอนาคต โครงการนี้เท่าที่อาจารย์สัมผัสและรู้เทคนิค ทำได้อย่างไรครับ
คือ โดยเกษตรมันจะมีอยู่ สามวิชา
ครับ
ปลูกพืช
ปลูกพืช
เลี้ยงสัตว์น้ำ
เลี้ยงสัตว์น้ำ
เลี้ยงสัตว์บก
เลี้ยงสัตว์บก
ครับนี่ไข่ก็เกิดจากสัตว์บก
ไข่เป็ด
ครับ
นี่คือเกิดจากสัตว์บก
ครับ ทีนี้ ไอ้สามวิชาเนี่ย เราให้เขาเรียนรู้ ไปทั้งสามวิชาด้วยกัน
พร้อมๆกัน
พร้อมๆกัน แต่ว่า เดือนแรกเนี่ย มีความหมายว่า เขาจะไม่มีสินเขาจะไม่มีสินค้าที่ ไปใช้เป็นอาหารได้
อืม
ก็ยอมที่จะ ให้อาหาร
ครับ
แต่เดือนที่สองเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เกิดขึ้นนี่ก็เกิดขึ้น
อืม พืชผักสวนครัวต่างๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่พื้นที่
นะครับ
ที่เราปลูกขึ้นมา
ครับ ครับ
เพื่อให้หมุนเวียนกันในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน
ใช่ครับ
อ่าก็ต้องเรียนรู้วิธีสร้างอาหารในโครงการนี้ให้ได้ด้วยตัวเขาเอง
ถูกต้อง ถูก ถูกต้องครับ
อ่า ทีนี้พอพ้นช่วงที่สองไปแล้ว
ช่วงที่สองแล้วต้องหากินบนบน
บนที่นี้ได้
บนฝั่ง ครับ
ครับนั่นก็คืออาจารย์กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าเทคนิคทั้งหมดที่สอนคือมาครั้งแรก ให้เครื่องมือก่อน
ครับ
แล้วพอผ่านเดือนที่สองเครื่องมือต่างหากนั้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
และที่สุดแล้วสิ่งที่เราเห็นคือที่นาบริเวณนี้ภายในหนึ่งไร่ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ทีนี้ ในสามส่วนเนี่ย
อ่าฮะ
สิ่งที่เรารอจริงๆก็คือ ปลา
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 อ่าก็คือสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำเดิมเราให้เลี้ยงหมื่นเอ่อ มาห้าพันตัว
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเลี้ยงถึงหมื่นห้าพันตัวละ
มันเพิ่มขึ้นมาเยอะ
ครับ
อ่าเกือบเท่าหนึ่ง
แล้ว ลองคิดดูว่า ถ้าขายได้เนี่ยขายตัวละสิบบาท
โอ้ ก็ไม่น้อยนะฮะอ่า
ก็แสนแสนแสนห้าหมื่นบาท
เงินก็เข้ากระเป๋ามาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอ่าอืม
ครับ แต่ว่า ในรอบ ฝั่งเนี่ย
อ่า
ลง ข้าวโพดไป
ครับ
หนึ่งรอบ
อืม
จะได้ประมาณแปดพันกว่าบาท
ครับอืม
นั้นเจ็ดสิบวันก็ได้เงินละ
เจ็ดสิบวันก็ได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่งอ่าครับอืม
ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนนี้เขาจะต้องเรียนรู้ว่า
อืม อืม
สิ่งที่ ได้มาเนี่ย
อืม
มัน มันจะคิดจากอะไร
อืมอืมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับ
กลับไปตั้งต้นที่ว่าวิธีคิดคือมาจากอะไรเป็นหลักสำคัญ
ครับ
ครับมาที่อาจารย์เสาวนีฮะอาจารย์คิดว่าจากที่ในฐานะที่เป็นสถาบันที่เป็นเจ้าของโครงการนี้ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน และโครงการนี้จริงๆแล้วไปประสบความสำเร็จที่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
จนถึงวันนี้อาจารย์ประเมินแล้วยังครับว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งชัดเจนความเป็นจริง
ค่ะ
เราพัฒนาต่อยอดตรงนี้ได้ไกลมากกว่านี้ไหมครับในการที่จะลดต้นทุนให้ได้มากกว่านี้
เออเอ่อลดต้นทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะคือมั่นใจว่าการลดต้นทุนเนี่ยมันช่วยได้ได้แน่เลยคือพันธุ์ข้าวใช้น้อยลง
ครับ อืม
นะคะสารเคมีเอ่อไม่ไม่ได้ใช้
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ในนานี่แหละเช่นวัชพืชไม่มี
อืม
ของทุกอย่างเนี่ยเป็นอาหารสัตว์อาหารพืชแล้วก็กลับมาให้ดินกับน้ำเนี่ยสมบูรณ์
อืม
ได้โดยตัวเองเทคนิคของเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันลดต้นทุนอย่างอย่างมหาศาลขณะเดียวกันผลผลิตพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ
มันเป็นผลผลิตอินทรีย์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมูลค่าของมันเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
ชาวนาของเราไม่ต้องเข้าโครงการจำนำข้าว
อืมฮึ
เพราะว่าขายแพงเนี่ยถุงหนึ่งก็หนึ่งร้อย
อย่างข้าวที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ข้าวหอมนิลเนี่ยนะถุงถุงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทรู้สึกไม่ถึงหนึ่งกิโลมั้งแปดขีด
ข้าวหอมนิล อันนี้อาจจะแปดขีด
ค่ะหนึ่งร้อยบาทไปขายที่มหาวิทยาลัย
นี่นะฮะ
นะไปวางขายชาวนาที่นี่ก็ไปขายของที่มหาวิทยาลัยอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ
อ่าฮะ
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยก็ยินดีจะซื้อเพราะว่ามันไว้ใจได้ว่านี่คือปลอดสารพิษ
ครับ
นะคะ
อืม
มันเพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
คือมหาวิทยาลัยก็สามารถที่จะมาช่วยในการที่จะต่อยอดคือต้องทำมากกว่านี้คุณบัญชา
อืม ครับ
ตอนนี้มีคนเข้ามาอบรมตามศูนย์ต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะสามสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศ
ครับ
ทั้งหมดเอ่อสิบสามกลุ่มจังหวัดนะคะเราจะให้ครบสิบแปดกลุ่มจังหวัด
ครับ อืมฮึ
ของหอการค้าไทยนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยนี่แหละ
อืม
แต่ว่าชาวนาที่เข้ามาชมแล้วก็มาเรียนรู้นะคะ
อืม
เป็นเรียนห้าเดือนมั่งเรียนแบบสามวันมั่งนะคะหรือเข้ามาชมแล้วก็
อืม
ไปไปถามไอ้ตัวจริงที่กำลังทำนาอยู่
อ่า
ทั่วพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยแล้วกลับไปทำเนี่ยน่าจะสองแสนรายที่เข้าไปนะคะ
อืม อืมฮึ
แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ที่กลับไปทำเนี่ยคาดว่าจะเป็นแสนไร่ละ
ครับ
นะคะ แต่มันก็ต้องขยายมากกว่านี้
ถูกอ่าฮะ
นะคะเออชาวนาของเรานี่คือคือพอเพียงอ่ะคือมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงเศรษฐกิจบ้านเออข้างนอกจะเป็นยังไงพวกเขาอยู่ได้ได้มีไข่มีโปรตีนมีปลามีข้าวมีผลไม้มีผักไม่ต้องใช้อะไรอีกแล้ว
ครับ อืม อืม อ่าฮะ อ่า ครับ อ่า
นะคะถ้าเพียงแค่นี้นะคะเราช่วยกันต่อยอดอันนี้ไป
อืม
ขยายให้มีโอกาสที่จะมีคนมาเรียนรู้มากขึ้น
อืม
ขยายศูนย์การเรียนรู้นี่มากขึ้น
อืม
นะคะแบบนี้ก็จะทำให้ชาวนาเมืองไทยไม่จนอีกต่อไป
ครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าชาวนาเมืองไทยหลายคนนะอย่างพูดตรงๆอย่างน้องอุทิศเนี่ย เวลาเรานึกถึงภาพไร่นานะหรือว่าหลายๆคนนึกเนี่ยคำว่าไร่นาคือยังไงก็ขายได้แต่ข้าวเปลือก แต่ว่ามันกลายว่าไร่นาตอนนี้มันขายได้ทั้งไข่เป็ด
ค่ะ
ฟักทองก็มาจากไร่นา
ค่ะ
พันธุ์ข้าวสีนิล กล้วย มะละกอผัก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในไร่นาวิธีคิดใหม่ปัจจุบัน
แค่นาหนึ่งไร่
คือมันไม่ได้ออกมาแค่ข้าวเปลือกแล้วนะ
อ่าใช่แค่หนึ่งไร่เอง
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือวิธีการลดต้นทุนโดยธรรมชาติและเพิ่มประสิทธิภาพต่อไร่ได้ด้วย
ค่ะใช่
ครับ
ค่ะ
มันมีตัวเลขที่เวลาเราพูดถึงผลผลิตต่อไร่นะฮะ ประเทศไทยเองเราสู้ผลผลิตต่อไร่กับชาวบ้านทั่วโลกไม่ค่อยได้ อียิปต์เนี่ยผลผลิตต่อไร่อันดับหนึ่งของโลกโดยเฉลี่ย แต่บ้านเราเนี่ยลังทายนะประมาณสี่ร้อยกว่า แต่ว่าก็พบว่าบางพื้นที่เนี่ยมีผลผลิตต่อไร่ที่ทำได้มาถึงพันกว่าและชนะอียิปต์ด้วย อันนี้อาจารย์ยืนยันได้ไหมครับ
ของเราอันที่ การผลิตครั้งล่าสุดเนี่ย
อืม
กอหนึ่งจากข้าวเมล็ดเดียวนะครับกอหนึ่งได้ร้อยหกสิบสี่กอร้อยหกสิบสี่ลำ
ครับ ร้อยหกสิบสี่ลำอ่าหนึ่งกอร้อยได้ร้อยหกสิบสี่ลำ
ร้อยหกสิบสี่ลำผมคิดว่าถ้าเรา เอาตัวเลขที่มัน หนึ่งหมื่นกอ
หนึ่งหมื่นกออ่า
หมื่นหมื่นกอต่อไร่
ต่อหนึ่งไร่อ่า
ต่อหนึ่งไร่ เราจะไปถึงสามพันสองร้อยกิโลกรัม
สามพันสองร้อยกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่
สามตัน
ครับ
อ่า
นั่นคือ
นั่นคือ
มันไม่ใช่ตัวเลขแค่กิโลเอ่อกิโล
หนึ่งพันกว่าเท่านั้น ใช่ไหมฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้สำหรับประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
โดยวิธีอย่างนี้
ครับ
หนึ่งไร่หนึ่งแสน
หนึ่งไร่หนึ่งแสน
อาจารย์ครับ
ที่นี่เคยมีอยู่แปลงหนึ่งที่เราเก็บตัวเลขเนี่ยได้ได้ประมาณพันพันพันกว่ากิโล
พันขึ้นเหมือนกัน
ค่ะพันขึ้นเหมือน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าขณะนี้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าผลผลิตต่อไร่จากวิธีคิดที่เราทำโครงการอย่างเงี้ยเราทำได้ประเทศไทยทำได้
ทำได้ค่ะ
ครับฮะ
ค่ะ
มั่นใจไหมว่าจะทำได้
มั่นใจครับ
ประเดี๋ยวแค่สองเดือนเองนะ
มั่นใจครับอาจารย์
เหรอ
ก็ จะได้ เพราะเราเป็นคนสัมผัสและลงมือเองทำทุกอย่างครับเหมือนอาจารย์ที่อาจารย์ที่พูดด้วย
อืม ครับ
เข้ามาเราเข้ามาตัวเปล่าเราจะเรียนรู้เราเราจะสร้าง
สิ่งเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้ได้ยังไง
จากที่นาหนึ่งไร่
ใช่ครับเราจะเรียนรู้ทุกอย่างในกระบวนการของมัน
ครับ
รวมถึงหลักการคิดด้วยครับการสร้างสร้างมันยังไงให้มีมูลค่าให้มีประสิทธิภาพ
อ่า ครับ
นะครับ
อาจารย์สวนีครับคือตอนนี้ทุกคนพยายามช่วยกันลดต้นทุนวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาอะไรต่างๆพอไหมฮะจากสิ่งที่เขากำลังถกคุยกันทุกวันและนำเอาวิธีนี้มาเป็นตัวเสริมและอาจจะเป็นตัวหลักในอนาคตก็ได้
ค่ะค่ะ อันนี้ควรจะเป็นตัวหลักในในอนาคตนะเพราะพื้นที่ในหนึ่งในนาหนึ่งไร่ไม่ใช่เฉพาะทำนาต้องมีแต่เฉพาะข้าว
ตัวนี้ควรเป็นตัวหลัก ครับ
มันต้องมีของทุกอย่างที่ผสมผสานและชาวนาจะได้มีภูมิคุ้มกันในตัวเองไม่ต้องพึ่งพาข้างนอกนะคะแต่ว่าเรื่องของการเพิ่ม
ครับ
productivity หรือเพิ่มผลผลิตต่อไร่ยังทำได้อีกค่ะจะมีเทคนิคอีกเยอะแยะที่ทำได้อีก
ยังทำได้อีก อ่า
ก็เทคนิคที่นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเรียกว่าเกษตรสรรพสิ่ง
ครับ
นะคะซึ่งทำให้ดินกับน้ำเนี่ยมันกลับมาเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะให้ธรรมชาติรักษาตัวมันเอง
อืม อ่า ครับ
สุดท้ายเนี่ยผลผลิตข้าวก็จะสูงมากขึ้นในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์
อืม
ในการที่จะเอาเมล็ดหนึ่งเมล็ดเหมือนที่อาจารย์ตอดว่าเนี่ยทำให้เป็นหลายๆกอเนี่ยในในในหนึ่งเมล็ดเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วยลดต้นทุนอย่างมหาศาลแล้วค่ะ
อืม อืม ซึ่งมันจะยั่งยืนกว่าที่เราไปบอกว่าเราจะคุมราคาต้นทุนปุ๋ยเท่านี้เราจะคุมราคายาฆ่าแมลงเท่านี้
ยั่งยืนกว่ามาก
ตัวนี้ยั่งยืนกว่า
แน่นอนค่ะแน่นอนมันเป็นมันไม่ใช่ว่าต้องต้องไปคุมราคาการแทรกแซงกลไกราคาเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะคะต้องทำให้ผลผลิตนั้น
ฮะ อ่า ครับ
มีมีประสิทธิภาพมากขึ้นในในนาหนึ่งไร่ทำให้มันได้ผลผลิตมีมูลค่ามากขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ผลผลิตนั้นเนี่ยก็มี value added ในตัวมันด้วยนะคะก็คือมันเป็นสารมันเป็นเป็นผลผลิตอินทรีย์เนี่ย
ครับ อืม
มันขายได้มากขึ้นนะคะ
อืมฮะ
ราคาดีขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องไปประกันคุณภาพประกันไอ้ประกันราคาอีกต่อไปค่ะ
ถูกครับคุณอุทิศ จบจากโครงการนี้จะกลับไปขอนแก่นใช่ไหม
ครับผม
จะกลับไปเป็นเกษตรกรชาวนาใช่ไหม
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
และจะกลับไปพิสูจน์ว่าผลผลิตต่อไร่ที่นั่นผมจะทำให้ได้
ใช่ครับ
ประมาณพันต่อกิโลกรัมต่อไร่ขึ้นไปให้ได้
ครับผม
นั่นคือเป้าหมาย
ครับ
ไม่กลับไปโรงงานแล้วเหรอ
ไม่แล้วครับ
ทำไม
อืมไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาเลยครับ
ไม่อยากเป็นลูกจ้างต่อไป
อยาก ใช่เป็นลูกจ้างเขาแถมยังไม่ได้กินของที่ดีด้วยเราปลูก ของดีๆกิน เงินก็ซื้อไม่ได้ครับถ้าของดีๆครับ
ครับ และวิธีคิดนี้จะทำให้เรามีกำไรกำไรเพิ่มขึ้นไหมในอนาคต
แน่นอนครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับ ทั้งสามท่านที่นั่งพูดคุยด้วยกันแม้เวลาจะสั้นๆแต่ผมเชื่อว่าคำตอบที่ได้จากทั้งสามท่านเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกษตรกรไทยจากนี้ไปจะสามารถกลับขึ้นมาในเวทีของการส่งออกข้าวเป็นระดับหนึ่งของโลก ราคาเป็นไปตามกลไกตลาดโลก ต้นทุนลดได้จริงอย่างยั่งยืนไม่มีการแทรกแซงทั้งมาตรการเชิงต้นทุนและราคา วิธีคิดอย่างนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาและต้องต่อยอดออกไปและทั้งหมดนี้ก็คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าคืนความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปวันนี้เราทั้งหมดสี่ท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยในโอกาสหน้าสวัสดีครับ